สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาเล่น Roblox แบบที่ชื่อว่า My Restaurant นะคะวู้เป็นครั้งแรกที่เล่น Roblox แล้วก็ได้อัดไมค์เลยเนาะมานะคะวันนี้ เรามาการจำลองเปิดร้านอาหารกัน เมื่อกี้นี้เราเล่นสักพักหนึ่งนะ ดูดิลูกค้าเต็มเลย แล้วดูสูตรอาหาร ไม่มีใครเสิร์ฟเลย วิธีการเล่นเนาะมันก็ง่ายๆมากเลยค่ะ มันก็มีวิธีการสอนอยู่นะคะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นที่แบบอะไรนะแบบ มันจะแบบมีแบบแบบลูกค้าแบบเนี้ยขึ้นแบบเนี้ยใช่ไหมเราก็กดตรงเนี้ยแล้วก็มันก็จะขึ้นในเนี้ยแล้วก็แบบเรากดคลิกแล้วก็เพื่อทำการไปทำอาหารเดี๋ยวนะทำไมปิดเตาเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ทำไมเตาปิดเป็นอย่างนั้นนะอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่เรื่องของเรามาช่วยเขาทำอาหารก่อนแล้วก็ช่วยเขาเสิร์ฟด้วยมันต้องซื้อเตาเพิ่มเลยว่ะแล้วก็ต้องซื้อมันสามารถซื้อลูกน้องได้นะคะในการเรามันจะมีอยู่ซ้ายมือให้กดที่สีฟ้านะคะนี่ค่ะมันสามารถนะคะซื้อได้200 300 400 500 600 เวอร์เวอร์เวอร์แล้วเราจะมาลองกันดูว่าลูกค้าจะเต็มแค่ไหนมาเรามากดซื้อเงินเอ้ยไม่ใช่กดซื้อเงินผู้ผิดเอาจานไปล้างจานมันมี shop ด้วยนะถ้าเกิดทุกคนอยากจะ warp ไปโดยที่ไม่ต้องเดินก็มาเดินตรงเนี้ยแล้วก็เหยียบตรงนี้แค่นี้นะคะแล้วก็นี่ไงมันก็จะมี shop ให้ซื้อด้วยให้เรามากดตรงนี้นะคะแล้วก็มันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะฝั่งซ้ายก็คือเราจะซื้ออันเดียวฝั่งขวาก็คือเราจะซื้ออีก3อันนะคะแต่ว่าราคาก็จะเพิ่มนะมันจะก็บวกไปเรื่อยๆไปดีกว่ากลับบ้านตัวเองลูกค้าเรียงเป็นแถวเลยเราต้องช่วยเขาถ้าเกิดเราหยิบจานแล้วมันคือโอ๊ยกำลังจะบอกเลยเชิญเลยค่ะลูกค้าเชิญเลยค่ะเชิญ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 ค่ะเชิญตามสบายให้กินให้อร่อยนะคะถ้าไม่อร่อยก็ออกจากร้านไปเลยค่ะ <laughs> มันสามารถปิดร้านได้นะให้เราไปที่ขวาล่างนะขวาล่างมันก็จะมีคำว่าโค้ดอยู่สีแดงนะให้เรากดไปแล้วก็มันจะบอกว่าคุณจะปิดร้านไหมเขาว่าถ้าเกิดกดคำว่า yes มันก็จะปิดร้านลูกค้าก็แบบทำหน้าแบบหน้ากดก็หนีไปหมดเลยถ้าเกิดเขาว่า no ก็แบบเราแบบยังไม่ปิดร้านอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ปิดร้าน <laughs> ลูกค้าเยอะขนาดนี้เราจะต้องทำการรวยเราจะรวย จะต้องเป็นเศรษฐีเอ้ย ฉันว่าฉันก็เป็นเศรษฐีได้นะ ฉันก็เป็นเศรษฐีได้ เดี๋ยวไปแค่มีเตามันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเตาเป็นอย่างเงี้ยไม่เข้าใจซื้อเชฟสักหน่อย โอ้โห ถ้าเกิดเราซื้อเชฟอีกคนหนึ่งแล้วดูตังค์ ค่อยซื้อแล้วกันประหยัดเงินกัน ประหยัดเงินชีวิตไม่เคยประหยัดเงินเอ้ยเดี๋ยวพูดผิด โอ้โหดูเงิน เหมือนเราต้องไปซื้อที่ล้างจานใหม่แล้วอะ เอาติดนั่งไว้ตรงนี้ก็ดีก็โอเคนะ ไปดีกว่าวู้ฮู้ ลาลาลา วิ เราจะซื้อแบบนี้ก่อน เพื่อความแบบล้างได้เร็วเพื่อบรรจุล้างได้เร็วมาก ได้มากขึ้น มีตัวนี้ดิ วู วู จริงๆแล้วเราเคยมีรหัสเก่านะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันเนี้ย รหัสเก่าเราเคยซื้ออันนี้นะ จำได้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ซื้อพวกของสายเติมอย่างเช่นอันนี้อันนี้ <laughs> คือเติมนะเติมแล้วก็ซื้อเนี่ย แบบนี้เป็นแบบที่ชอบเล่นมากที่สุดเลยตั้งแต่ตอนที่เราเพิ่งเล่น Roblox ครั้งแรกนะ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ มา ล้างจานไว้ตรงนี้ไหมเอ้ยมันใกล้เกินไป สักตรงไหน ตรงนี้กัน มัน <laughs> เดี๋ยวตรงไหนได้เนี่ยโอเคตรงนี้ โอเคทีนี้เราก็จะล้างจานได้ยัง ไหนดอยหน่อย มันสามารถซื้อชั้นได้นะ มาที่ตรงนี้ นี่มันสามารถซื้อได้แต่ ราคาโคตรแพง ราคาแพงมากเราอย่าเพิ่งซื้อหรอก โอ้น่ากินมาก คุณลูกค้าคะฉันขอกินได้ไหมคะ ขอกินสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้คุณอีกครึ่งหนึ่งอะค่ะ ทำไมคุณลูกค้าไม่ตอบเลยคะ <laughs> เหมือนเขาจะคิดในใจนะคะเนี่ยแต่เราไม่รู้ ว่าเขาคิดในใจว่าอะไร ลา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  เอาลียอยอย พูดเลยพูดอะไรของฉันเนี่ย จะเป็นบ้า จะเป็นบ้าเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาย ไม่ทราบว่าพี่ชาย มีเบอร์โทรไหมคะ แกจะแย่งเหรอฮะ แกไม่มีทางมาแย่งแฟนฉันนะฉันจองแล้วแต่เธอมีอลิสแล้วนี่ เออว่ะ รู้ได้ไงอ่ะว่าฉันมีแล้วอ่ะ <laughs> ว่าฉันมีแฟนแบบลิสแล้วอ่ะ เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะว่าฉันมีแฟนแล้ว โอ้ ไปหัดมาคิดบ้างหัดคิดมาใหม่บ้างนะจริงๆฉันไม่ชอบอลิสหรอก จริงสิ เฮ้อ ฉันก็เห็นคลิปเธออยู่ทุกวันเธอลงแต่เธออลิสน่ะ ไม่น่าเลย ฟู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  โอ้โห ลูกค้าเริ่มลดลงแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันก็ต้องไปกินบ้าน ก็ต้องไปพักนอนบ้างอย่างนี้ คุณลูกค้า โอ้ สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุง มา อะไรเนี่ย อะไร ฉันไม่ใช่คุณลุงสักหน่อยไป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  ไม่คน <laughs> คุณลุงคืออะไรคะ คุณลุงคือคาวบอย คุณลุงช่วยสอนหนูได้ไหมสอนหนูขี่ม้าหน่อยค่ะ โอ้การขี่ม้าเหรอแต่ว่าตอนแรก น้องอาจจะ แต่หลานน่ะอาจจะเดี๋ยวใครหลาน ใครหลานเธอ ใครหลาน ใครหลานนาย แต่หนูอ่ะ แต่ว่าหนูอ่ะ จะได้ไงดีวะ แต่ว่าหนูอ่ะต้องฝึกก่อนหนูต้องไปหาม้ามาก่อน ครูไหม เอ้ยเดี๋ยว คุณลุงไม่ให้ใช้ม้าเด้อ แล้วไปซื้อจากที่ไหนเดีย แล้วไปซื้อจากที่ไหนได้ยะ คุณลุงไม่บอกเลยว่าซื้อที่ไหน อาเชะอ่ะ ใครมาอ่านมันแย่งฉันจะล้างจานฉันจะเป็นเด็กดี ชีวิตจริงเป็นเด็กแย่ ชีวิตจริงเป็นเด็กคองเด็กคอง กินไป กิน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 พวกสารพัดไป <laughs> กินไป อย่าให้อาหารมันเน่า ถ้าเน่าขี้เกียจทำใหม่ เอาไป โอ้ ดูแกงนี้กินเหมือนกันเลย อร่อยเหรอ ไม่รอเพื่อนเหรอ ลืมไปคนนี้มาคนเดียว ลืมไปว่ามาคนเดียว เอาไป ไปไปไปเชิญเชิญเชิญ เชิญ เชิญเอา เฮ้ย ปวดหัวปวดหัวเหลือเกิน เอาไป ไปกินนะ ให้อร่อย เดี๋ยววันนี้ฉันจะปิดร้านละ ดูมันจะค่ำแล้ว รีบกิน รีบกิน เร็วๆ ฉันจะปิดร้าน รีบกินเลย ถ้ายังกินไม่เสร็จก็ไปกินที่บ้าน ถ้ายังกินไม่เสร็จก็ไปกินที่บ้าน ดูจะค่ำแล้วเนี่ยยังจะมากินอีกเหรอ เชิญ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 แล้วก็กินที่บ้านนะ สั่งไม่ต้องมาสั่งที่นี่นะ จะกลับจะปิดร้านแล้วพูดผิด เชิญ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  สวัสดีค่ะ ไม่ต้องมาแล้วปิดฉันก็ปิดร้าน เอ้าเหรอ โห้ยเซ็งเปรต เอาละค่ะเราก็ เปิดร้านอาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไหนฉันรับลูกค้าได้กี่คน200 กว่าคนเองเหรอ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย ช้อปปิ้งดีกว่า